เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ดีเกินคาดเลยทีเดียวนะครับเป็นผลบวกกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทั้งการออกมาแสดงจิตวิทยานะครับของโค้ชอ๊อตนะครับที่ดีงามมากๆปกป้องลูกทีมนะครับแล้วก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ของทีมให้อยู่ในอารมณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแถมทางฝั่งของฝรั่งเองเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าสถานะของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในสถานะที่ต้องกดดันสูงเหมือนทีมอื่นๆถือว่าฝรั่งช่วยสาวไทยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นครับมาฟังบทวิเคราะห์กันครับรวมไปถึงถึงเวลาที่จะต้องพูดถึงนะครับสาวไทยกับสาวโปแลนด์ก่อนจะเจอกันในนัดเปิดสนาม VNL สองพันยี่สิบห้า แล้วมีมุมมองไหนน่าสนใจมาดูกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีเกินคาดไปในทันทีครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะรายงานกันแบบนี้ก่อนนะครับว่าทีมสาวไทยของเราณปัจจุบันเนี่ยปักหลักอยู่ที่ปักกิ่งประเทศจีนนะครับเพื่อเตรียมลงแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับกรณีหนึ่งที่น่าสนใจและก็กำลังกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็คือประเด็นเรื่องของการที่ต้องแบกรับความกดดันนะครับและก็ความคาดหวังนะครับของแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยกระแส VNL ตอนนี้นะครับเรื่องของการถ่ายทอดสดก็ยังไม่ confirm ว่าจะมีถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีหรือไม่ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันแล้วก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่กรณีนี้น่าสนใจนะครับผมจับจุดได้จากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ทีมสาวไทยเนี่ยนะครับกำลังเดินทางออกจากประเทศไทยกระแส กดดันทีมสาวไทยของเราถือว่าเยอะมากเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการประกาศรายชื่อซึ่งผมคิดว่าคนที่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ออกมาปกป้องได้แบบถูกจังหวะมากๆเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับโค้ชอ๊อตครับเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะ กับบทสัมภาษณ์ที่ทำให้ทุกอย่างสถานการณ์เนี่ย มันกลับมาดีงามมากยิ่งขึ้นประเด็นสำคัญก็คือการที่โค้ชอ๊อตเองนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับการเรียกผู้เล่นสิบแปดคนที่อาจจะไม่ถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้งหมดหรอกนะครับแต่การออกมา ตอบคำถามของโค้ชอ๊อตอ่ะมันแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องของจิตวิทยาคือโค้ชอ๊อตบอกว่าผมไม่มีอะไรต้องชี้แจงนะในฐานะโค้ชเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะส่งใครลงไปเล่นและโค้ชอ๊อตก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ใช่แฟนกีฬานะที่จะเป็นคนตัดสินใจว่าจะส่งใครมันเป็นหน้าที่โค้ชและทีมงานซึ่งคัดนักกีฬา มาเป็นอย่างดีแล้วนะครับโค้ชอ๊อตบอกไม่เป็นไร เราเนี่ยยินดีรับฟังกระแสจากทุกคนเพราะเราเป็นตัวแทนทีมชาติไทยแต่พวกเราเนี่ยตั้งใจทำงานตั้งใจฝึกซ้อมทุกมิติ ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปถึงชุดใหญ่เราเตรียมการมาอย่างดีในครั้งนี้และเชื่อว่าการแข่งขันเนชั่นลีกเป็นการแข่งขันในระดับโลกทุกประเทศมีศักยภาพสูงฉะนั้นเราต้องพิจารณาให้เหมาะสมว่าใครพร้อมลงเล่นและก็ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลที่คอยเชียร์กันมาตลอดคำตอบของโค้ชอ๊อตเนี่ยมันส่งผลดีในทิศทางบวกนะครับผมพูดเลยนะครับอาจจะไม่โดนใจ แฟนๆที่ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเรียกสิบแปดผู้เล่นแหละแต่มันเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ใช่แค่เฉพาะสิบแปดคนนี้นะครับแต่เป็นการปกป้องทั้งระบบเลยคนที่ติดไปจีนเนี่ยนะครับตอนแรกก็รู้สึกกดดันเพราะว่ากระแสดราม่าก็เยอะก็จะคลายความกดดันตรงนี้ลงไปได้เยอะเพราะว่าตัวโค้ช ให้จุดยืนชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วไอ้ส่วนที่คนที่อาจจะหลุดโผไปไม่ติดในสัปดาห์แรกซึ่งก็อาจจะ กลับมาติดในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามได้หรือติดตลอดปีนี้ได้ตลอดโอกาสยังเปิดกว้างเนี่ยก็จะลดแรงเสียดทานไปได้เยอะพอสมควรผมมองแบบนี้เลยนะว่าการ ออกมา action ของโค้ชอ๊อตในครั้งนี้มันช่วยหลายคนมากนะครับทั้งที่รู้อย่างชัดเจนว่าถ้าโค้ชอ๊อตพูดแบบนี้สิ่งหนึ่งที่แกจะต้องเผชิญเลยก็คือความกดดันทั้งหมดจะมาตกอยู่ที่โค้ชอ๊อตเองถ้าเราสังเกตดูดีๆโค้ชอ๊อตถูกตั้งคำถามเลยโหพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่คนที่ คลายความกดดันไปเลยก็คือกลุ่มนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยก็คือตอนนี้ได้โฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองได้เต็มอัตราผมก็เลยวิเคราะห์ว่างานนี้นะครับคนที่เจ็บอ่ะคือโค้ชอ๊อตนะครับอาจจะถูกมองในแง่มุมว่าเฮ้ย ให้สัมภาษณ์แบบแรงไปหน่อยนะครับแต่ เขาปกป้องลูกทีมนะผมมองแบบนี้เลยแล้วเรียกว่าได้ใจลูกทีมสุดๆน่าจะเป็นคำตอบที่ผมว่านักกีฬาเองก็อาจจะอยากมาพูดเองด้วยซ้ำแต่อาจจะไม่ได้อยู่จุดนั้นคนที่ตอบคำถามดีที่สุดคือโค้ชซึ่งโค้ชอ๊อตทำได้ดีและผมมองว่าเป็นจิตวิทยาที่ดีงามมากๆนะครับตัวโค้ชเองนะครับต้องปกป้องลูกทีมนะครับและนี่คือหนึ่งสิ่งที่เจ้าตัวออกมาปกป้องแล้วก็ช่วยลดแรงกดดันนะครับก่อนการแข่งขัน VNL ได้แบบอยู่หมัดและก็อยู่มือเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่โค้ชอ๊อตเท่านั้นนะครับกระแสของ VNL นะครับในมุมมองของสื่อต่างประเทศนะครับทางฝรั่งเขาก็มีการทำคอนเทนต์นะครับเรื่องของการออกมา คาดการณ์วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆซึ่งผมเล่าไว้แล้วนะครับว่าคอนเทนต์ตัวนี้นะครับมีแหล่งข่าวชัดเจนนะครับมีการจัดรายการผ่านทาง YouTube ผ่านมุมมองของเอ่อคนดูวอลเลย์บอลนะครับ วี เอ็น แอล แหละนะครับซึ่งเป็นฝรั่งสองคนที่มานั่งสนทนากัน ผมเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสถานการณ์ของทีมสาวไทยเนี่ยไม่ได้เลวร้ายนะครับก่อนการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า คือแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทีมเต็งลุ้นแชมป์นะครับไม่ได้เป็นทีม top five ลุ้นแชมป์ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่จนถึงขั้นจะต้องไปอยู่ในโซนที่ต้องลุ้นตกชั้นแบบเต็มตัวคือต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าฝรั่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขามีการสนทนาอย่างชัดเจนก็คือ อ่าฝรั่งที่ชื่อว่าเอเวอเรสต์กับร็อบเนี่ยเขาคุยกันนะครับว่าประเด็นเรื่องของสถานการณ์กลุ่มเสี่ยงเนี่ย หกทีมที่มีโอกาสเสี่ยงตกชั้นเนี่ยก็ไล่เลี้ยงแต่เต็งตกชั้นปีนี้เลยก็คือเกาหลีใต้นะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ฟันธงว่าเกาหลีเนี่ยมีโอกาสจะหล่นมากๆเพราะว่าดูจากผลงานในช่วงสามปีหลังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีทีมอย่างสาธารณรัฐเช็ก ฝรั่งเศสเบลเยียม แล้วก็บัลแกเรียรวมไปถึงไทยที่อยู่ในข่ายหกทีมเสี่ยงแต่ว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มอยู่ในข่ายหกทีมเสี่ยงก็จริงแต่เป็นการเสี่ยงที่ไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นมากนะครับเหมือนที่ผมขึ้นเฮดไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสาวไทยเต็งสี่กับความเสี่ยงในการตกชั้น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมมองว่ามันไกลมากๆนะครับและด้วยความที่ ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับไม่ได้อยู่ในจุดที่ลุ้นแชมป์นะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ต้องหนีตกชั้นนะครับการที่ฝรั่งเนี่ยออกมาวิเคราะห์แบบเนี้ย ผมว่าฝรั่งเขาก็ช่วยทีมสาวไทยเราเยอะนะมันก็เป็นการลดระดับแรงกดดันได้เยอะก็คือเข้าคอนเซปต์นะครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับซึ่งผมมองว่าสองประเด็นเนี้ยที่ผมเล่ามานะครับทั้งประเด็นของโค้ชอ๊อตที่ให้สัมภาษณ์ในเชิงจิตวิทยาปกป้องลูกทีมนะครับ รวมไปถึงนะครับบทวิเคราะห์ ของทางฝรั่งนะครับมันช่วยลด เรื่องของความกดดันของทีมสาวไทยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะต้องยอมรับว่าโอ้โห วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกระแสมันแรงมากจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ยังไม่เห็นภาพว่าโอ้โหสาวไทยลงสนามไป จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมพูดได้เลยว่าพอมาดูสองประเด็นเนี้ยนะครับก็ถือว่าช่วยสาวไทยเราได้เยอะนะครับคราวนี้ก็มาลุ้นกันว่าผลงานในสนามในยามที่ลงแข่งขันจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คงต้องมาพูดกันแบบจริงจังแล้วนะครับสำหรับนัดเปิดสนามที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา นัดแรกจะเจอกับทีมโคตรแกร่งอย่างโปแลนด์นะครับซึ่งตามข้อมูลรายงานออกมาว่าสถิติและผลการแข่งขันในห้านัดหลังสุดเนี่ย ระหว่างไทยกับโปแลนด์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทีมสาวไทยสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในห้านัดหลังนะก็คือในรายการคัดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านั้นเนี่ยพูดได้เลยว่าโปแลนด์เนี่ยคือทีมที่สาวไทยแพ้ทางมาโดยตลอดนะครับเพราะว่า เจอกันในเนชั่นลีกสามนัดหลังสุดนะครับระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สาวไทยก็แพ้รวดในชิงแชมป์โลกนะครับทีมไทยก็แพ้นะครับเรียกได้ว่า กลายเป็นทีมที่โห ของยากของสาวไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับแต่แน่นอนนะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสถิติมีไว้ทำลายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อมาดูประเด็นที่สองก็เข้าใจได้อย่างชัดเจนนะว่าโอ้โหทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยก็ต้องถูกเปรียบเทียบแน่ๆเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม นักกีฬาที่มีส่วนสูงนะครับเกินสองเมตรหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวของสเตเซียกนะครับบีหลังวัยยี่สิบสี่ปีที่ก็สูงเกินสองเมตรสามนะครับหรืออีกหนึ่งคนที่คุณหน้าคุณตาสำหรับแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยก็คือแอ็กเนกาโคเนลุสนะครับที่ก็ได้รับฉายานะครับคุณป้าน้อยนะครับก็มีส่วนสูงเกินสองเมตรเหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่อุปสรรคสำคัญของทีมสาวไทยเราเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากพูดถึงนักกีฬาที่สูงที่สุดของทัพ วอลเลย์บอลหญิงไทยก็คือทัดดาวนึกแจ้งนะครับสูงหนึ่งร้อย แปดสิบหกเซนติเมตรซึ่งอันนี้คือส่วนต่างชัดเจนนะครับที่เกมแรกที่สาวไทยเราต้องเผชิญเนาะ และแน่นอนนะครับสิ่งที่มันตอกย้ำได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องของ ranking นะครับโปแลนด์เนี่ยอันดับหกของโลกนะครับขณะที่ทีมสาวไทยของเราอยู่อันดับสิบสามของโลกดังนั้นเนี่ยการเจอกันนัดแรกนะครับมันก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราดูจะเป็นรองในทุกด้านนะครับประกอบกับ โปรแกรม ในสัปดาห์แรกที่ปักกิ่งเนี่ยโอ้โหไทยเราเจอกับ นักกีฬาจากยุโรปล้วนๆนะครับดังนั้นเนี่ย เกมเรื่องของความมั่นใจนะครับถ้าทำได้ดีก็อาจจะมีโมเมนตัมที่ดี รวมไปถึงการคาดหวังในแต่ละสัปดาห์ที่อาจจะต้องขอเก็บชัยชนะให้ได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง เกมเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะเป็นแรงกระตุ้นสำคัญสำหรับทีมสาวไทยเราแต่เมื่อมาวิเคราะห์และพิจารณานะครับทั้งเรื่องของมุมมองของฝรั่งที่ก็มองว่าสาวไทยของเราอ่ะไม่ถึงขั้นตกชั้นหรอกนะครับแต่อาจจะอยู่ในกลุ่มๆท้ายตารางนะครับแต่ก็ยังถือว่ารอดอยู่อันนี้ก็ปลดล็อกความกดดันไปได้พอสมควรนะฝรั่งช่วยเราไม่พอ ยังมีตัวของโค้ชอ๊อดเองนะครับที่พยายามจัดการทุกสถานการณ์ให้ทีมเนี่ยนะครับอยู่ในอารมณ์ที่พร้อมจะยืนระยะในเวทีระดับโลกต่อไปให้ได้นานที่สุดนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ